สอนวิธีการดาวน์โหลด Plug in ตัวหนึ่งนะครับ ที่สามารถทำแอนิเมชันเคลื่อนไหววัตถุแต่ละชิ้นได้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel อ.เบียร์ Teaching ครับ คลิปนี้อาจารย์จะมาสอนวิธีสร้างแอนิเมชันให้กับวัตถุทีละชิ้นแบบนี้ครับ เนื่องจากว่ามีเพื่อนๆถามเข้ามาใน inbox ของอาจารย์ว่าทำได้ไหมแบบนี้ทำด้วยอะไรนะทีนี้อาจารย์ก็เลยจะมาสอนวิธีการดาวน์โหลด Plug in ตัวหนึ่งนะครับ ที่สามารถทำแอนิเมชันเคลื่อนไหววัตถุแต่ละชิ้นได้นะครับ แต่ว่า Plug in ตัวนี้เสียเงินนะเอ่อเขาจะฟรีให้แค่ สิบ วันนะครับ Plug in ตัวนี้มีชื่อว่าเอ่อ keyframe animation เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับว่าไอ้เจ้า keyframe animation เนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เข้ามาที่หน้าตาของตัว plugin for SketchUp นะครับ Regular Polygon ตัวนี้ครับ เพื่อนๆสามารถ search เอ่อตัวนี้ได้นะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ตัวนี้ไว้ให้ใต้ใน description ของช่องนะครับ ก็เข้าไปหาดูเอา กดเข้าไปครับ ตัวนี้เขาจะเป็นตัวอย่างให้ดูแบบนี้ก่อน เห็นไหมครับ ค่อยๆขึ้น ค่อยๆสร้างทำได้นะครับ แล้วเราก็ใช้ Enscape Render เป็นเฟรม เฟรม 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 แล้วมาประกอบร่างกันได้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดาวน์โหลดก่อนครับ วิธีการก็คือดาวน์โหลด คราวนี้เนี่ยครับ เขาจะเสียเงินก็คือเดี๋ยวพอเราดาวน์โหลดนะ มันจะเป็นนามสกุล r rbz ครับ เสร็จแล้วโอเคอยู่ในดาวน์โหลด ดาวน์โหลด ตัวนี้ครับ keyframe วิธีการ install เข้าไปนะครับ เปิด SketchUp ขึ้นมา เสร็จแล้วก็เข้าที่ Windows นะครับ เข้าที่คำว่า Extension Manager เขาก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ เดี๋ยวขออนุญาตไปเปิดวงแหวนสีเหลืองก่อน ตัวเนี้ยมันก็จะเอาไว้ให้เรา install plugin ต่างๆ เข้าไปนะครับ เห็นคำว่า install ข้างล่างนี่ไหม กด install เข้าไป แล้วก็เข้าไปที่ซองที่เราโหลดมามาครับ นี่ตัวนี้ แล้วก็ open เขาก็จะขึ้นมาให้เรียบร้อยแล้วครับ keyframe อยู่ในนี้แหละ เนี่ย ตัวไหนแล้ววะ นี่ตัวนี้ keyframe นะครับ แล้วก็ปิด อ้าว หาไม่เจอ หาย ไม่หายนะครับ อยู่ตรงนี้ครับ คลิกขวา แล้วก็ อ้าว ไม่มี อยู่ไหนอ่ะอ๋ออยู่นี่ครับ keyframe <laughs> โทษที อยู่ตรงนี้ keyframe ซึ่งมันเอาออกมาได้นะ เดี๋ยวก่อนนะ หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ คราวนี้ไอ้ตัวเนี้ย เดี๋ยวดูนะ พอผมกดที่ใช้งานปุ๊บ มันขึ้นเลยครับ keyframe info doc รอแป๊บนึง
Three hours later.
คราวนี้เรามาดูก่อนครับว่าวิธีการใช้งานของเขาเป็นประมาณไหน เดี๋ยวผมจะเอากระถางต้นไม้ออกไปข้างนอกก่อน โดยที่ผมใส่ไปสัก สิบ เมตร แล้วก็เอาเก้าอี้ตัวนี้ถอยไปอีก สิบ เมตร ตัวนี้ออกไป สิบ เมตร ซึ่งการทำวิธีแบบนี้นะครับ เราจะต้องเซตงานของเราก่อนนะ หมายความว่าสมมติเนี่ยผมจัดองค์ประกอบทุกอย่างแล้ว แล้วผมก็เอาไอ้เจ้าตัวนี้ออกไปข้างนอกก่อน โดยที่ move แบบมีตัวเลขนะครับ move แล้วดันเขาออกไปที่ สิบ เมตรหมดเลย แล้วเวลาเราจะเอาเขาเข้านะครับ เราจะต้อง add scene ก่อน add scene เอาไว้ค้างเอาไว้ที่หน้าจอนี้ก่อนนะครับ เพื่อให้เวลาเราทำงานเนี่ย มันจะกลับมาที่หน้าจอเดิมได้เสมอ เดี๋ยวเราจะใช้วิธีการก็คือใช้คำสั่งเขา คลิกตัวนี้นะครับ ดูนะ คลิกปุ๊บ กดเปิดตัว play ขึ้นมา เนี่ย ขึ้นมาแล้วครับ เขาจะมีตัวนี้ให้เนี่ยเราพอเราติ๊กเข้าไปปุ๊บ เราเป็น user ชื่อนี้นะครับ ตัวนี้ activate free trial ซึ่ง license เนี่ย เรา register ผมไม่แน่ใจว่ามันเสียเงินหรือเปล่าช่างมันผมใช้ตัว free trial activate trial ไปเลย เขาให้คุณใช้ได้ สิบ วัน ก็ลองดูนะครับ สิบ วันใช้ดู เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำงานของเจ้าตัวโปรแกรม Keyframe กันนะครับ ว่า Keyframe เนี่ยเขาทำงานยังไงนะครับ ก็คือเขาจะเป็นวิธีการ record เป็นช็อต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 ก็คือประมาณ ยี่สิบสี่ frame per sec นะครับในการ move ของแต่ละอย่าง เดี๋ยวผมจะลอง move ตัวนี้ดูนะครับ วิธีการแรกนะครับ พอเราสร้างซีนครบตามจำนวนนะ เราจะต้องสร้างซีนตามจำนวนวัตถุที่เราจะเอาเข้ามาจัดในงานนะครับ ตอนนี้ผมมี สิบ หนึ่ง สอง ผมกรุ๊ปก่อนมีต้นไม้ มีตัวนี้ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด คนก็กรุ๊ปไปเลย เก้า แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวนี้เป็น สิบ ก็ผมจะมี สิบ ชิ้น ผมจะ add scene ไว้ สิบ ซีนครับ ซีนแรกเนี่ยเราจะต้องเหมือนแบบเอาของออกไปข้างนอกก่อน ผมก็จะใช้วิธีการนะครับ ดูนะครับ กดซีนที่หนึ่งนะครับ กด play นะครับ กด play เสร็จปุ๊บ ให้กด recording ตัวนี้นะครับ หนึ่ง ครั้ง ดูนะครับ จะมีเสียงดังติ้ง แล้วคุณก็ move นะครับคำสั่ง move กดคลิกซ้ายเลื่อนออกไปให้ล็อกแกนนะครับ เอาเขาออกไปจากเฟรมไม่ต้องไกลมากก็ได้ ผมเอาสัก ห้า แล้วกันครับ enter แล้วกด recording อีกทีหนึ่งครับ ดูนะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ซีนหนึ่งหายไป ทำแบบนี้ครับทุกอัน คราวนี้ซีนหนึ่งเนี่ยของมันจะหายไปหมดเลย ต่อมาครับเราจะเอาของเข้ามาทีละซีน เราก็ไปเลือกที่ซีนสองครับดูนะครับ พอเลือกซีนสองปุ๊บซีนมันจะถูกบล็อกไว้ใช่ไหมเราก็ถอยได้ครับ เลือกครับจะเอาชิ้นไหนเข้ามาให้ไป select หนึ่งครั้ง ให้เป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ แล้วกลับมาที่ซีนตัวเองแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วกด record หนึ่งครั้ง กด move ดึงเฟอร์นิเจอร์ที่ต้องการเข้ามา เมื่อกี้เราเอาออกไป ห้า ใช่ไหม เราก็กด ห้า กลับเข้ามาครับ แล้วก็ record แล้วเดี๋ยวดูนะครับ ผมกลับมาที่ซีนหนึ่งพอผมกลับมาที่ซีนสองเห็นไหมครับ วัตถุผมก็จะเข้ามาแล้ว กลับไปที่ซีนหนึ่งกลับมาดูซีนสองครับ เข้ามาแล้วเห็นไหมคราวนี้เราก็จะทำแบบนี้ครับ กับทุกๆวัตถุที่เราจะเอาเข้ามาประกอบร่าง ผมก็ไปที่ซีนสามดูนะครับ กลับมาที่ซีนสามเสร็จปุ๊บ ผมไป select วัตถุก่อนก็คือถอย ผมจะเอาอะไรเข้ามาดี เอา อ่ะผมจะเอาตัวรูปเข้ามาก่อนนะครับก็เลือกที่รูปนะครับ แล้วก็กลับเข้าไปที่ซีนที่สามเห็นไหมครับ มันจะล็อก มันจะล็อกเอ่อ composition ให้เราไว้นะครับ เสร็จแล้วเรากด record หนึ่งที รู้แล้วจ้าว่าให้ใช้ สิบ วันจ้า กลับมาใหม่นะครับ กด record หนึ่งที จะมีเสียงกระดิ่ง แล้วก็กด move ดึงเขาลงมาครับที่ ห้า enter เห็นไหมครับ มาแล้วกด record หนึ่งทีอ้าวกลับไปที่ซีนหนึ่งครับ ทุกอย่างจะหายหมด เห็นไหมครับ ซีนสอง ซีนสาม เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาครับ กด select ตัวนี้ก่อน เลือก scene สี่ แล้วเราก็ไปเอาของที่เราจะเอาเข้ามาครับ scene สี่ ผมจะเป็นไฟ เลือกกลับมาที่ scene สี่ ครับ กด record หนึ่งที กด move แล้วก็ดึงมาใส่ระยะที่เราเอาออกไป ผมเอาออกไป ห้า เสร็จแล้วก็กด enter หนึ่งที เออไม่ใช่ enter ครับ กด record หนึ่งที กลับไปดูใหม่ครับ เช็คนะครับ scene หนึ่ง scene สอง scene สาม scene สี่ อ่ะเห็นไหมครับ ต่อไปผมไปเอา scene ห้าครับ scene ห้าปุ๊บ แล้วก็ไปเลือก select ตัวนี้ แล้วก็ออกมาที่ scene ห้า scene ห้าผมจะเอาเป็นคนแล้วกัน ห้าผมเอาเป็นคนนะ กด move กด record หนึ่งที ก่อนจะ move วัตถุเข้ามาข้างในนะครับ พอเข้าวัตถุเข้ามาแล้วก็กด record อีกหนึ่งที ต่อไปก็ไปที่ scene หนึ่งเพื่อให้เขาหายไปหมดก่อน เช็คครับ scene ห้าคนเข้ามาไหม scene ห้าคนเข้ามาครับ กลับไป scene หนึ่งต่อมาเลือก scene หก select คำสั่งออกก่อนนะครับ scene หก scene หกผมจะเอาตัวนี้อ่ะคาเฟ่กลับมาที่ scene หกครับ ก่อนจะดึงวัตถุเข้ามากด record ตรงนี้หนึ่งที กด move คำสั่ง คลิกซ้ายดึงวัตถุลงมา พิมพ์ระยะที่เราเอาออกไป แล้ว record หนึ่งที เข้ามาที่คำสั่ง select เพื่อยกเลิกคำสั่งทุกอย่างก่อนนะครับ กดไปที่ scene เจ็ดอ่ะผมกลับไป scene หนึ่งก่อนเพื่อเพื่อเอาของออกไปให้หมดก่อนจะได้ไม่งงนะครับ ต่อไป scene เจ็ดผมก็เลือก scene เจ็ดนะครับเจ็ดผมจะเอากระถางต้นไม้เข้า กลับมาที่ scene เจ็ดก่อนเอาของเข้าย้ำนะครับ กด record หนึ่งที กด move คลิกซ้าย move เข้ามาพิมพ์ระยะที่เราออกไป enter select หนึ่งที scene หนึ่งเห็นไหมครับ เสร็จแล้วครับ select ยกเลิกคำสั่ง กลับไปที่ scene ใหม่ที่เราต้องการเอาของเข้าก็คือ scene แปด scene แปดปุ๊บผมเลือกตัวนี้กลับที่ scene แปด กด record กด move คลิกเลื่อนมาพิมพ์ห้าแล้วก็พอของเข้ามาแล้วก็กดย้ำอีกหนึ่งทีครับ เพื่อบันทึกกลับไป scene หนึ่งกด select ยกเลิกคำสั่งทุกอย่างไป scene ใหม่ออกมาผมเป็น scene เก้า scene เก้าผมเอาเป็นเก้าอี้ กลับมา scene เก้า record หนึ่งทีครับ move พิมพ์ตัวเลขที่ออกไป record อีกหนึ่งทีครับ กลับไป scene หนึ่งกดที่ select ล้างคำสั่งมาที่ scene สิบคราวนี้ผมสร้างไว้สิบ scene แต่ผมดันมีมีคนกับพรมผมเลือกคนกับพรมพร้อมกันเลย กลับมาที่ scene สิบ กด record หนึ่งที move ดึงเข้ามาครับพิมพ์ห้าแล้วก็ขอเสร็จแล้วครับ ตอนนี้ตัว keyframe animation ได้สร้าง animation ไว้แล้ว วิธีการทำให้มัน run ครับ กลับไปที่ scene หนึ่งให้ทุกคนกดคลิกขวาตรงคำว่า scene ครับ จะมีคำว่า play animation ขึ้น ให้กด play animation ดูครับ อ่าเห็นไหม อันนี้คือเวลาที่เขาทำเป็นแอนิเมชันนะครับเขาจะทำแบบนี้ เอาของเข้ามาทีละอย่างปึ๊บปึ๊บประกอบร่าง หรือแม้แต่เราจะประกอบเป็นตู้เป็นเฟอร์นิเจอร์ เราก็ประกอบแบบนี้ได้นะครับ อันนี้มันก็จะวิ่งวนไป ถ้ายิ่งวัตถุเราอยู่ไกลมันก็จะเคลื่อนย้ายเข้ามานานหน่อยครับ เสร็จแล้วครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการ export ออกไปครับว่าแล้วพอมันไปเป็น Enscape เนี่ย มันจะ render ไปด้วยแล้ว Animation ได้ด้วยยังไงนะครับ เดี๋ยวผมเปิด Enscape ขึ้นมาแล้วนะครับ คราวนี้พอเราได้ซีนทุกอย่างที่เราต้องการใช่ไหมครับ เราก็ต้อง export ตัวนี้ออกไปเป็นเขาเรียกว่าสร้างให้มันเป็นเป็นเหมือนเฟรมครับ หกสิบ frame rate หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate อะไรเงี้ยครับ ให้เราเข้าตัวนี้ครับ ข้างหลังตรงนี้ กดปุ๊บเขาจะขึ้นแบบนี้มาให้ frame rate อยากได้เท่าไหร่เราก็เลือกเอานะครับ สมมุติเราเอา สามสิบ frame rate ภาพเราเป็น Full เอช ดี นะครับ เสร็จแล้วกดโอเค เครื่องจะ generate แบบนี้ครับ รอเนี่ยอย่างเงี้ยเราก็กด start ปุ๊บ ดูตรงนี้นะครับ ตอนนี้เขาจะผลิตออกมาอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ เฟรม ก็รอครับ ใช้เวลาหน่อย เขาก็จะค่อยๆ ขยับเข้ามาเพื่อเป็นเฟรม เฟรม เฟรม เฟรมครับ สังเกตได้ว่าอันนี้มันก็จะเปลี่ยนไปด้วย เปลี่ยนไปด้วย เพราะว่าตัวเนี้ยมันเปลี่ยนตาม แต่เดี๋ยวดูนะครับ Enscape มันไม่วิ่งตามตัว keyframe ซ้ายมือ เดี๋ยวผมมีวิธีครับ มันต้องใช้อีกคำสั่งหนึ่งของตัว keyframe ตัวนี้แหละ เพื่อ generate เฟรมพวกนี้ให้กลายเป็นซีนของ Enscape ครับ อ่า แล้วเราใช้วิธี render รวดเดียวเลย เดี๋ยวมาดูกันนะว่าทำยังไง รอก่อนแล้วกันนะ
Two hours later.
อ่ะ ใกล้เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าพอเขาเสร็จแล้วต้องทำอะไรต่อ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ export วิดีโอออกไป อ่ะ มันก็จะไปหา เราก็ไปตั้งซองแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมตั้งซองไว้ที่ desktop แล้วกันนะครับ ตัวนี้นะเอ่อ new ปึ๊บขึ้นมาครับ เสร็จแล้วเราก็เซฟเข้าไปข้างในครับ แล้วรอแป๊บหนึ่งครับ เขาก็จะ generate เฟรมให้เรา อ่ะ เสร็จแล้วก็ close ปิดไปครับ เดี๋ยวเรามาดูครับว่าเฟรมมันเป็นยังไง อ่ะ มาดูนะครับ ตอนนี้เขาจะ generate ให้เป็นแบบนี้ครับ นี่ เป็นแบบนี้ แต่เขาเป็น SketchUp นะ เห็นไหมครับ เขาจะเป็น SketchUp ผมขยายก่อน อืมขยายเต็มเลยแล้วกัน อ่ะ ลอง play ใหม่ เขาจะเป็นแอนิเมชันใน SketchUp ให้ แต่คราวนี้เราทำ Enscape เราอยากได้ภาพที่มันเป็น render ใน Enscape แล้วเป็นแอนิเมชันด้วยแบบนี้ทำได้ครับ เดี๋ยวเข้ามาดูกันว่ามันทำยังไง เดี๋ยวคราวนี้เราจะเปลี่ยนให้มันไปเป็นเฟรมใน Enscape ครับ วิธีการก็คือเข้าที่ extension นะครับ หาคำว่า keyframe เสร็จแล้วเลือกคำว่า make tween ตอนนี้เราอยากได้กี่เฟรม เราก็ไปดูเอาครับ เราอยากได้กี่เฟรม หกสิบ frame rate แล้วกัน แล้วผมก็โอเคครับ เครื่องก็จะถามประมาณ ห้า สี่ หนึ่ง tween นะ โอเคไหมโอเคครับ เขาก็จะถามหาอีกไปเซฟไว้ไหน ไปที่เดิมเลยครับ แล้วผมตั้งซองใหม่ แล้วผมก็เซฟแล้วโอเคครับ แล้วก็เซฟดูนะครับ ตอนนี้เขากำลังจะ generate ข้างบนนี้ครับ แล้วรอแป๊บหนึ่งอ่ะ มาครับ เรียบร้อยแล้วครับ พอเขา generate เสร็จเขาจะเป็นแบบนี้ครับ ถ้าเครื่องใคร performance ดีๆ แรงๆ หน่อยก็เขาก็จะเร็วกว่านี้เนาะ อ่ะเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเขาจะบอกว่าเรียบร้อยแล้วนะ อ่าได้ทั้งหมด ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เฟรมนะ นี่คือเฟรมที่มันทำเสร็จ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเปิด Enscape นะ ซีนพวกนี้ครับ มันจะถูกแตกซีนออกไปด้วยคำสั่ง tween มันก็จะลิงก์กับ Enscape ให้เราอัตโนมัติเลย เดี๋ยวคุณดูนะ Enscape ตอนที่เราทำตอนแรกนะครับ มันไม่ขึ้น มันไม่ขึ้นตาม SketchUp ที่เราทำ แต่เดี๋ยวดูตอนนี้นะ มันจะขึ้นตามเป๊ะเลย เห็นไหมครับ ไม่มีแล้ว แล้วนี่ครับ เราไล่เช็คทีละซีน เราให้ play animation ก็ได้ ดูนะครับ เห็นปะมันก็จะกระพริบไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงตำแหน่งที่ เห็นไหมดูเฟอร์นิเจอร์มาแล้ว เห็นหรือยัง เรียบร้อยครับ สบายมาก ๆ เลย เยี่ยม เยี่ยม ตบมือ ตบมือเลยครับ ตอนนี้ เราได้แล้ว อ่ะเดี๋ยวผม stop ก่อนนะ แล้วถามว่า เฮ้ย พอได้อย่างนี้แล้วทำยังไง Enscape มีคำสั่งตัวนี้ครับ Batch Render กดเข้าไปครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือตอนนี้ครับ เห็นไหมครับ ในเฟรมของ Enscape ตอนนี้ครับ มี ห้าร้อย กว่าเฟรม เราเลือกทั้งหมดครับ แล้วก็เราใช้คำว่า Render Image ครับ มันจะ render ทีละเฟรม คราวนี้ปิดก่อนนะ ภาพที่ถูก render จาก Enscape จะไปอยู่ไหน เราก็ต้องเข้าไปที่ Output แล้วก็ไปหาซองให้เขาอยู่ก่อนนะ ซึ่งผมตั้งซองไว้เมื่อกี้คือ Desktop ตัว สอง นะครับ เสร็จแล้วผมก็ select ไว้ คราวนี้แล้วผมก็ติ๊ก Auto Remaining ไว้นะ แล้วเราก็กลับมาที่ตัวนี้ใหม่ เดี๋ยวเราจะ render ทั้งทั้งแผงนี้ไปเลย ผมขอเดี๋ยวผมขอเช็คค่าก่อนผมเซตเอ่อ render ไว้ที่เป็น Full เอช ดี แต่ว่าภาพเมื่อกี้เรา render ไว้ที่ เอช ดี อ่ะผมเอาเป็น เอช ดี ตามนะครับ เสร็จปุ๊บ เข้าไปที่ตัวนี้ใหม่ เรากดติ๊กตัวบนครับ เลือกมันทุกซีนเลย แล้ว render ทีเดียวครับ ดูนะครับ ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ซีนที่เขาจะต้อง render แบบนี้นะครับ ดูแบบนี้นะ เขาจะ render ไปเรื่อยๆครับหนึ่งซีนเสร็จหนึ่งซีนเสร็จก็ใช้เวลาหน่อย เดี๋ยวมันจะนาน ถ้างั้นผมขออนุญาตข้ามไปที่ตอนมัน render เสร็จแล้วเลยดีกว่านะครับ ไป กลับแล้วครับ เปลี่ยนตัวเองเปลี่ยนเสื้อด้วย <laughs> เพราะว่าบันทึกคนละวัน ขอโทษทีนะครับเมื่อวานมัน render นานมากว่าเครื่องเครื่องอาจารย์ช้า แล้วก็เอาจริง hang ด้วย render ไม่ครบด้วย วันนี้มาดูต่อ โอ้ใช้คำว่าวันนี้เลย render ข้ามวันอะไม่ได้ render ข้ามวันนี้นานมากแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูต่อเลยพอ render เสร็จนะเนี่ย render เสร็จทุกอย่างนะครับ เข้าที่ตัวนี้ปุ๊บนะเนี่ยผมกดปุ๊บแล้ว render เสร็จมันจะเป็นแบบนี้ครับ อยู่ที่ซองที่ผมบันทึกไว้ก็คือตัวนี้ นี่ครับ ทุกคนเห็นไหม นี่คือซีนทุกซีนที่เกิดจากการ between ครับแบบนี้เกิดจากการ between แบบนี้เห็นไหมครับ มันจะเป็นซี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 นไปปุ๊บนี่ทั้งหมดเนี่ยคือ ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด แต่ผม render ไม่ครบนะ ผม render ได้แค่ ห้าร้อย ได้แค่ สี่ร้อยแปดสิบ กว่าอ่ะแต่ไม่เป็นไร คราวนี้ต่อมาครับ พอเราได้ภาพทุกซีนเป็นแบบนี้ปุ๊บเป็นเฟรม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 เนี่ยทุกคนก็จะสงสัยแล้วว่า อ้าว แล้ว Enscape เนี่ยมันจะทำให้ให้เป็นแอนิเมชันได้ยังไง มันต้องใช้โปรแกรมตัดต่อมาช่วยอีกครับ ก็คือเอาเอาไอตัวเฟรมพวกนี้ไปอยู่ในโปรแกรมตัดต่อ เพื่อเอาทุกอย่างมารวมกันแล้วก็ play ครับ เดี๋ยวผมจะใช้โปรแกรมตัดต่อตัวหนึ่งครับหรือใช้แอปพลิเคชันใน iPad ก็ได้นะ ถ้าถ้ามีคนใช้ iPad นะครับ โยนเข้า iPad ก็ได้ แต่มันก็จะเยอะแหละอยู่แล้วก็หนักด้วย ผมว่าใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยน่าจะ work สุด อ่ะผมใช้ตัวหนึ่งนะครับ ก็คือโปรแกรม Wonder Filmora Wondershare Filmora ซึ่งผมเคยทำคลิปสอนวิธีใช้โปรแกรมนี้ไปแล้ว คลิปนี้ก็เข้าไปดูได้นะครับว่าใช้งานยังไง ซึ่งใช้ไม่ยากนะ แล้วก็สะดวกด้วย อ่ามาแล้ว หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ ผมก็เปิดกดบวกนะครับ เนี่ย แล้วก็เข้าไปหาไฟล์งานของเรานะครับ ดูนะ ไปเอาตั้งแต่ใบแรกจนถึงใบสุดท้ายเลยครับ เอาแค่ภาพนิ่งนะ เสร็จแล้ว Open มันก็จะโหลดมาว่าคุณมีทั้งหมดกี่เฟรม เสร็จแล้ววิธีทำก็คือผมลากทุกอย่างนะครับ ลงมาวางแล้วปล่อยเนี่ยครับ มันจะเรียงเป็นช็อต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 แบบนี้เลยเนี่ยเรียงเป็นช็อตอย่างนี้เลย แต่คราวนี้แต่ละช็อตมันเนี่ยมันก็จะมีเวลาอยู่ประมาณสักมันจะนานเนี่ยเดี๋ยวผม play นะดูนะกว่าจะ play ทีละซีนอ่ะมันช้า เพราะว่าหนึ่งซีนประมาณ ห้า วิ ผมก็จะต้องใช้วิธีก็คือปรับปรับเวลาเห็นไหมครับมัน ห้า วิ ผมจะปรับเวลาเป็นเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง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  เลย ปรับได้ไหมเนี่ย รอแป๊บนึงนะ รออีกแล้วเครื่องผม อ่ะเห็นไหมครับ พอปรับปุ๊บ เวลามันถูกหดฟึบหนึ่งแปลว่าหนึ่งซีนเนี่ยหนึ่งวิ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 นะครับหนึ่งวินาที แล้วเดี๋ยวดูผม play นะ แล้วคุณดูจอบนนี้นะ อ่ะผมจะกด play นะครับ แต่ไอซีนข้างหลังผม crop ภาพแคบไปหน่อยเนี่ยครับเรียบร้อยครับ เสร็จแล้วเราก็ export ออกไปเป็นวิดีโอแบบนี้ อ่าดูนะครับ อันนี้เป็นวิดีโอนะครับ ขนาด Full เอช ดี นะครับ เห็นไหมครับ เรียบร้อยแล้ว ปรบมือสิครับ เยี่ยม เยี่ยม เนี่ยครับ ก็คือเราสามารถทำแอนิเมชันเป็นตัวตัวได้ แต่ว่าต้องใช้ plug in keyframe animation ช่วยนะครับ ซึ่งย้ำนะครับ ถ้า <coughs> เราจะใช้ keyframe animation ตอนนี้ที่ผมไปลองดูก็คือมันจะต้องมี license ซึ่งถ้าคุณจะใช้ license trial ก็คือเขาให้ได้แค่ สิบ วัน แล้วก็ที่เหลือก็อาจจะต้องเสียเงินแล้วโอเคนะครับ เราได้แล้ววิธีการ คราวนี้ผมก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะช่วยให้น้องๆนักศึกษาสามารถทำ Presentation Thesis ได้ หรือโปรเจกต์ที่คุณเรียนได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆสามารถนำไป Presentation ให้กับลูกค้าได้ อย่างที่มันเขาดูดูมีเทคนิคดูมีมูลค่ามากขึ้น ผมว่ามันก็โอเคนะนะครับ แล้วก็ยังไงก่อนจบคลิปนี้นะครับ ฝากกด Subscribe ด้วย กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อให้ไม่พลาดคลิปดีๆของอาจารย์นะครับ แล้วก็ถ้าคลิปตัวเนี้ยทุกท่านทุกคนคิดว่ามันมีประโยชน์กดแชร์ให้ด้วยอ้อแล้วก็เรามาแลกเปลี่ยนความคิดกันได้นะครับ ใครเคยทำโปรแกรมนี้แล้วบ้าง หรือมีโปรแกรมอื่น ๆ ที่สามารถทำได้ก็ทิ้งข้อมูลไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ เพื่อเป็นการแชร์กันกับเพื่อนๆ แล้วก็น้องๆนักศึกษาด้วยนะครับ โอเคครับ ยังไงเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีครับ